ตั้งแต่มาเชียงรายก็คือเป็นคนชอบที่จะมาเที่ยวเชียงรายเที่ยวภาคเหนืออยู่แล้วค่ะปกติมาแบบประมาณแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นมาที่นี่ไม่เคยรู้จักอำเภอแม่จันมาก่อนเลยนี่จากใจนะคะ Chivit Thamma Da Mountain Home คือมีความแบบแปลกมากกว่าที่อื่นในไทยสำหรับมินคือมินรู้สึกที่เนี่ยมันมีความเหมือนแบบอิตาลีไว้มันแบบสเปนแบบบ้านพักตากอากาศ
Chivit Thamma Da Mountain Home เดิมเป็นบ้านพักส่วนตัวของพี่อะค่ะ มันจะเหมือนบ้านกลางหุบเขาเลย ซึ่งต้นไม้สีเขียวคือยังอุดมสมบูรณ์มากๆอะค่ะ จะเป็นบ้านดินโบราณค่ะ แต่ว่าข้างในก็จะ decorate เป็นของเก่าของสะสม ก็ถ้าคุณลูกค้าเข้าไปพักก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งจะมีความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนที่มีการตกแต่งที่แปลกตาไป จะเป็นบ้านพักที่เหมือนวิลล่าค่ะ เป็นบ้านที่เหมือนเป็นรีสอร์ทอะค่ะ บ้านก็จะแยกกันอยู่สองหลัง ระหว่างขั้นกลางของบ้านก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เป็นน้ำจากบนดอย เย็นสบายบริสุทธิ์ แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยการใช้น้ำเกลือนะคะ ก็จะมีความรู้สึกเหมือนเป็นวิลล่าส่วนตัวที่มีห้องพักทั้งหมด 6 ห้อง แล้วก็ 1 ห้องเล็กค่ะ ก็รวมแล้วก็เป็น 7 ห้องค่ะ มีห้องเกม มีห้องคาราโอเกะ มีสนุกเกอร์เล่น มีโต๊ะปิงปอง หรือว่า trekking บริเวณรอบบ้านก็สนุกมากค่ะ แล้วก็มีบ่อปลาข้างล่าง ถ้าจัดเป็นงานแต่งงาน เป็นอีเวนต์มาประชุมสัมมนา หรือว่าเป็น outing ของบริษัท แล้วก็มาประชุมกันเล็ก ๆ หรือว่าจัดกิจกรรมภายในบริษัทก็แนะนำมาก ๆ เพราะว่าจะเป็นส่วนตัวมาก ๆ แล้วก็จะได้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนไปที่อื่นแน่นอน มีครัวส่วนตัวนะคะ มาถึงก็คือ cooking ได้เลย มีทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้อาหารจากที่ร้าน Chivit Thamma Da ขึ้นไปทำกับข้าวให้ เราก็จะมีทีมเชฟเนี่ยขึ้นไปทำอาหารให้ แล้วก็เสิร์ฟแบบ VIP จัดโต๊ะสวยงาม เป็นบริการพิเศษขึ้นมานอกเหนือจากห้องพักค่ะ
ตอนนี้มิ้นอยู่ที่ครัวนะคะ ที่ Chivit Thamma Da Mountain Home นี่เองค่ะ พี่อ้อสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขออนุญาตซ้อนกองไปเรื่อยๆนะคะ เรามีกี่กองก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้พี่อ้อนกำลังทำอะไรอยู่คะพี่อ้อน
ริซอตโต้ค่ะ
ริซอตโต
ริซอตโต้อิตาลี
้ แต่ว่าวันนี้อยากถามพี่อ้อนหน่อยค่ะว่าเป็นมีกี่เมนูบ้างคะพี่อ้อนวันนี้
หลายเมนูเลย มีริซอตโต้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีแกงฮังเลฉ่ำๆ เป็นสูตรของที่ร้านเลยนะคะใช้หมูชีวาค่ะ
ใช้หมูชีวาว้าวเรียกได้ว่ามีหลายวัตถุดิบ
ใช่ ใช้หมูชีวายิ่งนุ่มกันไปใหญ่เลย
นุ่มอยู่แล้วนุ่มไปใหญ่เลย เรียกได้ว่าใช้หลายวัตถุดิบเลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ จะแล้วก็เดี๋ยวมีมินิเบอร์เกอร์ทรัฟเฟิลซอส เสิร์ฟกับไก่เบญจาทอดกรอบ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าวัตถุดิบก็คือแบบหลากหลายด้วยแล้วที่สำคัญใช้แบบไก่เบญจาหมูชีวาจากทาง CP ของเราด้วยเนาะ
ใช่ใช่ หมูชีวา แล้วก็หมูคุโรบุตะ
หมูคุโรบุตะหมูดำ CP คุโรบุตะก็ใช้นะคะแน่นอนว่าต้องอร่อย
<laughs> อร่อยแน่นอนฤดูกาลนี้มีดอกไม้อะไรบ้างก็เอามาตกแต่ง
อ๋อซึ่งทุกอย่างแบบ edible ก็คือแบบทานได้หมดเลย
ใช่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 
เดี๋ยววันนี้เราจะลองทานกันด้วยคือของที่อยู่บนจานนี้สามารถทานได้หมดเลยนี่เอง
ทานได้หมดเลยแต่ว่าเน้นเป็นตกแต่งสวยงามแล้วก็ใช่แก้เวียนหัวด้วยนะคะแก้
ตกแต่งสวยงามว้าวหอมมากเผื่อใครที่แบบว่ารู้สึกว่ากำลังเวียนหัวเนี่ยดอกทารากอนเนี่ยพอตบหนึ่งทีปุ๊บดมไปเนี่ยก็คือแบบหุ้ยกลิ่นหอมมากอะไม่เชื่อลองดมค่ะ ว้าว เมนูแรกมาแล้วค่ะ Wild Mountain Mushroom Risotto with Benja Chicken
ใช่ค่ะ
ยังไงคะพี่ต้น
เมนูนี้จะแบบมีดอกไม้ของที่ Mountain Home นะคะ แล้วก็มีควันเหมือนแบบอาหารยามเช้า
โอ้มี
แล้วก็ทานกับริซอตโต้ริซอตโต้จะเป็นใช้เห็ดคันตาเรลค่ะ จะเป็นเห็ดหายากแถวสแกนดิเนเวียนในป่าสนนะคะ แล้วก็พี่เอามาทำพร้อมกับริซอตโต้ใช้ชีสอิตาลี2อย่างผสมกัน
ว้าว ค่ะ
ไฮไลท์จะเป็นไก่เบญจา หนังไก่เบญจาทอดกรอบ
นี่เลย ดูกรอบและ crispy มากๆปกติเวลาเรามาทาน
ค่ะ แล้วก็ทานกับริซอตโต้คันตาเรล
chef's table เราจะแบบเขินๆอายๆเหนียมๆแต่วันนี้ฉันไม่เขินไม่อายอยากชิมแล้วค่ะ ตะโกนออกมาหอมชีสข้าวกรุบๆกำลังพอดีหนังไก่เบญจาทอดกรอบค่ะ กรอบมาก หนังไก่ทอดกรอบเข้ากับชีสเข้ากับริซอตโต้แล้วก็แบบ wild mushroom ได้ดีมาก
เมนูที่2นะคะเป็นแกงฮังเล หมูชีวาฮังเล เสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียวเขี้ยวงูผัดกับแกงฮังเลนะคะ ตัดรสด้วยแหนม ไม่มีดินประสิว
อันนี้เนี่ยใช้หมูชีวาด้วยเช่นเดียวกันหมูชีวาเนี่ยบอกเลยว่าทำหลายๆเมนูคืออร่อยมากแต่ที่สำคัญที่สุดนะมินว่าคือได้ประโยชน์ที่ดีมากเพราะว่ามีโอเมก้า3ที่สูงมากๆดีต่อหัวใจแล้วก็สมองค่ะหมูชีวาทำไมถึงประโยชน์เยอะเขาถูกเลี้ยงด้วย superfood ค่ะเลยดีขนาดนี้นี่เองทุกคน เมนูต่อไปกันเลยค่ะ พี่อ้อนคะเมนูนี้คือเมนูอะไรคะ
เมนูนี้เป็น wrap ที่ข้างในจะเป็นหมูคุโรโบตะที่เราหมักแล้วก็เอามาย่าง wrap ด้วยข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปย่างเหมือนข้าวจี่อะค่ะตัดรสด้วยน้ำพริกตาแดง
ต้องบอกก่อนว่าหมูดำซีพีโคโรโบตะเนี่ยจะมีความนุ่มความฉ่ำแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์
อันนี้เป็น authentic คาโบนาร่าเลยค่ะเป็นคาโบนาร่าที่ไม่ใช้ครีมใช้แค่ไข่แดง
ว้าว ใช่เพราะว่าคาโบนาร่าจริงๆใช้ไข่แดงเลยในการแบบนั่นเลย
ใช่แล้วก็ชีส ค่ะ ค่ะกับพาร์มาซานชีสแต่ปกติจะใช้เบคอนใช่ไหมคะแต่อันนี้เราเอาหมูชีวามาทำเป็นเบคอน
ค่ะ ว้าวทำให้มันมีความกรอบใช่ไหมคะพี่อ้อน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ความหอมจากน้ำมันเจียว
โอ
ของหมูชี้วาค่ะ
นี่ทุกคนมินจะพูดอย่างแรกก่อนเลยว่าตัว yolk หรือว่าไข่แดงเนี่ยเคลือบเส้นได้ดีมากเท่ากันหมดเลยนะคะนี่ให้ดูเราก็จะมีตัวพริกไทยมาด้วยมีพาร์เมซานที่แบบใส่มาแบบนี้แน่นอนว่าเราต้องทานตัวหมูชีวาที่นี้ด้วยต่อไปนี้ใครจะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าแบบแท้ๆทานที่บ้านคุณสามารถนำหมูชีวามาแทนแก้มหมูได้เลยค่ะมินพูดเลยนอกจากราคาจะดีงามแล้วก็ได้ประโยชน์อีกด้วยนะ เลิศมากค่ะ
เบนจา Black Truffle Burger ค่ะขนมปังเบอร์เกอร์ก็จะเป็น
นี่
homemade นะคะ
อา
แล้วก็ซอสเป็น Black Truffle
ค่ะ
ตามด้วยหัวหอมคาราเมล ไก่ทอดเบนจา
อืม ค่ะ
ตามด้วยชีส2แบบ กูเยแล้วก็เชดดาร์ชีส
อืม อืม
Black Truffle Sauce ฉ่ำๆเลยค่ะ ทานคู่กับของดอง
อุ๊ ย pickle ต่างๆ
ใช่ pickle ต่างๆ
โอ้โฮขนมปังก็ดีไก่ก็เลิศพอทำ size mini มามันก็มีความแบบเข้มข้นเน้นๆเลยค่ะ จานสุดท้ายค่ะ Chivit Thamma Da เบญจาข้าวซอยพี่อ้อนค่ะจานสุดท้ายแล้
ไฮไลท์มากเลย
ว
ภูมิใจเสนอมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นอูด้งนะคะ อูด้งเส้นหนึบๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็น้ำข้าวซอยเป็นน้ำข้าวซอยกะทิสด
อา
เครื่องแกงเข้มข้นมาก เสิร์ฟคู่กับปีกไก่เบญจาทอดกรอบ
อันนี้เนี่ยพี่อ้อนบอกว่าให้ทานแบบขลุกขลิกร้อนๆแล้วแบบว่าพอราดน้ำข้าวซอยลงไปมันก็จะมีบางส่วนที่โดนน้ำข้าวซอยไปแล้ว คือตอนนี้กำลังแบบ ทอดบางๆแบบเนี้ยคือแบบ I love มากค่ะชิมไก่ก่อนเลยได้ไหมคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราอยู่ในมือเราแล้วเราก็ชิมไก่ไปเลยนะคะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่แท้ทรูค่ะคืออร่อยมากแป้งบางๆแต่กรอบพอกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกคนจะดูดิว่าเนื้อมันยังนุ่มมันยังฉ่ำอยู่เลยแล้วก็มีความจุยซี่ด้วยคือไม่แห้งเลยค่ะทาน chef's table แต่ทำไมคุณมิ้นแบบว่า กิน ใช้นิ้วใช้มือ ไม่ค่ะ เรากินเพื่อความอร่อยค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ได้เห็นความอร่อยที่แท้ทรูมีความหนึบ มีความนุ่มค่ะ เข้ากับซอสข้าวซอยที่แบบว่าคลุกคลิกมากเลย แล้วก็ทานกับไก่เบญจาด้วยสิจ๊ะถ้าทุกคนนะคะอยากอิ่มอร่อย แล้วก็รับบรรยากาศที่ดีแบบนี้สามารถตามมาเหมือนมินได้นะคะ ที่ Chivit Thamma Da Mountain Home นี่เอง เดี๋ยวขอตัวไป <laughs> ปาร์ตี้กับพี่ๆต่อก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ในส่วนของตอนเช้าค่ะ ทีมงานก็นัด ว่ามิ้นเราต้องตื่นมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น6 โมง 6 โมงครึ่งก่อน แต่หารู้ไหมว่าจริงๆพอมันหน้าหนาวอากาศหนาวเนี่ยพระอาทิตย์มันก็จะขึ้นช้ากว่าปกติหน่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากคือเรามายืนรอกันริมทะเลสาบ พระอาทิตย์ค่อยๆแบบเคลื่อนขึ้นมาเคลื่อนขึ้นมาค่ะมีรู้สึกเป็นบรรยากาศที่ถ้าเราไม่ได้มาเที่ยวเราก็จะไม่เห็นควรมาเที่ยวอะไรแบบนี้ ได้รับบรรยากาศ energy ใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบนี่แหละฉันมาเที่ยวจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อาหารเช้าจะเป็นเพิ่มแยกขึ้นมาต่างหากจากห้องพักนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่อยาก cooking เองตอนเช้าๆ อาหารเช้าก็จะเป็นไลน์บุฟเฟ่แบบอลังการทั้งผลไม้สด น้ำผลไม้สด ผักออร์แกนิกต่างๆ แล้วก็อาหารเช้าแบบภาคเหนือ continental สามารถ request เพิ่มเติมจากที่เฉพาะห้องพักได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูอาหารเช้ากันก่อนว่าเป็นมุมอาหารเช้าที่น่ารักมากๆ แล้วก็แบบมัน cozy cozy แต่มันมีความ special ความพิเศษอยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวมินจะให้ดูก่อนเลยนะมาเลยข้าวต้มเมืองตากค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากครอบครัวของพี่อ้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็อยากจะรู้วิธีการทานข้าวต้มเมืองตากที่ถูกต้องก็เลยขออนุญาตรบกวนพี่อ้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะมื้อเช้านี้ค่ะพี่อ้อน
มื้อเช้าค่ะ ค่ะเป็นอาหารโบราณนิดนึงค่ะที่จังหวัดตากแม่สอด
โอ้แม่สอดเลย
ใช่ก็จะมีเมนูนี้เพราะว่าติดกับพม่า
อา
ค่ะก็จะเป็นอาหารแบบเหนือพม่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
เหนือพม่าค่ะ
ทานกับข้าวต้มขาวนะคะ
ข้าวต้มขาวนะคะ
ค่ะ ไก่เครื่องแกงกะหรี่ค่ะ
อ๋อ คือไก่เครื่องแกงกะหรี่เลยได้ค่ะ
ค่ะ จะมีความเป็นพม่านิดๆที่สำคัญเราจะโรยด้วยผักชีใบเลื่อยที่เหลือก็คือแล้วแต่ชอบ
คน แล้วแต่เราใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ค่ะหัวไชโป๊นิดนึงเป็นไชโป๊หวาน
โอ้แล้วก็หัวหอมจีน และอันนี้ด้านนี้คืออะไรคะพี่อ้อนอันนี้
อันนี้คือเป็นเต้าหู้ทอดค่ะ
ว้าวอร่อยกรอบๆประมาณนี้
ค่ะที่เหลือก็คือทานกับเครื่องเคียงไชโป๊ผัด
อ๋อ
แบบแห้งๆแล้วก็วันนี้มีหมูชีวาคั่วซีอิ๊ว
หมูชิวาคั่วซีอิ๊ว
ไก่หยองสักหน่อย
ไก่หยองสักหน่อย
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะมีน้ำผลไม้ต่างๆ น้ำบีทรูทค่ะ เป็นแบบ cold pressed juice สกัดเย็นมาเลยจ้า แล้วก็จะมีน้ำแอปเปิลแล้วก็น้ำส้มด้วยนะคะ ด้านในนี่เอง ตอนนี้นี่ก็จะเป็นกาแฟนะคะ ซึ่งมินชอบที่ว่ามีนมหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ในกระบอกเมื่อกี้พี่อ้อมบอกไปแล้วว่าเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตร้อนแบบนี้เลย ซึ่งกระบอกเราอย่าเอาไปนะคะ ที่นี่เราก็เทเราก็ทานที่นี่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะขโมยกระบอกไปเลยนี่อันนี้ไม่ได้จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราทานน้ำมะพร้าวเนี่ยทานตอนเช้าคือดีมาก ทานทุกวันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมีพวกพานาคอตต้าแล้วก็โยเกิร์ตซึ่งชอบมากตอนเช้าการทานพวกแบบโยเกิร์ตก็ดีเหมือนกันนะคะ ความพิเศษคือเตาปิ้งขนมปังด้านนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเตาถ่านที่แท้ทรูเรียกได้ว่าหอมหอมร้อนร้อนๆ เดี๋ยวเราทานเนี่ยนะคะ เมื่อกี้มินท็อปไปละ จะมีตัวไก่หยองเบนจาแล้วก็หมูชีวาก็ซีอิ๊วตัวนี้เลย อร่อยจริงทุกคนมันมีความแบบแกงกะหรี่ที่แบบว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมันจะเนื้อหนาๆแน่นๆใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแกงเครื่องเทศแล้วก็แบบน้ำแบบสดได้ อาหารเช้ามื้อนี้คืออร่อยมากรวมไปถึงส่วนต่างๆที่เป็นแบบขนมปังปิ้ง French toast พวกโยเกิร์ตแล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆรวมไปถึงตัวช็อกโกแลตร้อนใช้ของดีทุกอย่างใครที่มาที่เนี่ยอยากให้ลองทานทั้งอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้ารวมกันมินว่าแบบที่สุดค่ะ
ถ้าเคยมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายแล้วมาทานอาหารที่ Chivit Thamma Da Coffee House นะคะ ตอนนี้เรามีบ้านที่มีเอกลักษณ์เป็นของ Chivit Thamma Da เปิดให้บริการแล้วก็เป็นบ้านของตัวเองอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าสวยงามแล้วก็special แน่นอน เป็นอีกประสบการณ์ความรู้สึกหนึ่งที่อยากจะมอบให้คนที่มาพักเนี่ยได้ดื่มด่ำกับความพิเศษ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติแบบ Chivit Thamma Da Chivit Thamma Da Mountain Home อยู่อำเภอแม่จันค่ะ ตำบลป่าซาง ทางขึ้นแม่สลอง ห่างจากถนนพหลโยธินแค่ 7 กิโลเมตรค่ะ ติดตามในเพจของ Chivit Thamma Da Coffee House ก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ เว็บไซต์ของ Chivit Thamma Mountain Home com หรือใน Google ก็ได้ค่ะ Chivit Thamma Mountain Home สามารถจองที่พักได้เลย หรือว่าในที่ booking.com Airbnb ก็เริ่มจองที่พักของสำหรับปีนี้ทั้งปีได้เลยค่ะ
Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ